ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผม อีกเช่นเคยนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็มีไม้สวยๆเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่50 บาทนะครับผมใครที่ F แล้วก็ F เพิ่มได้เลยนะครับไม่เสียค่าจัดส่งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ มีบริการปลายทางด้วยนะครับคุณลุงคุณป้านะครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือปีศาจแผงนะครับกระถาง8นะครับ จะว่าผ่าก็ผ่าได้แล้วนะครับผมนะครับ อย่างที่เรียนบอกว่าผมเอามา 1,500 นะครับ ก็ เอาไงดีนะ ใจก็อยากจะผ่านะครับแต่หัวมันยังแบบยังหนุ่มอยู่เนาะ ครับไม้กำลังโตนะครับผมนะครับ คลิปที่แล้วให้950นะครับผมนะครับ คลิปนี้ให้800นะครับผม800นะครับเป็นปีศาจแผงที่กำลังนิยมอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ผมอยากได้แบบจำนวนก็เลยว่าทนเอานะครับ ซื้อมาตั้งแต่ถาง4นะฮะ ครับใครเห็นด้วยก็เอาไปนะครับผม800นะครับผมนะฮะ ผมว่าผ่าก็ผ่าได้นะครับแต่ก็จะได้จำนวนน้อยนะครับนะอันนี้เรียนตามความเป็นจริงนะครับ ใบไผ่นะครับใบไผ่กระดูกแบบนี้นะฮะ วันนี้ให้อยู่ที่60 บาทนะครับผม60 บาท เป็นใบหอกนะครับผมใบหอก ให้60 บาทใบหอกตัวนี้อายุเยอะแล้วแหละนะครับ ให้60 บาทนะครับผมหอกกัดสีนะฮะกัดสีแล้วตอนเด็กเขามีนักแข้งนะครับผม60 บาทไม้ลงหัวแล้วนะ ไม่รู้ว่าต้นนี้เป็นต้นหน่อแต่ต้นแม่อาจจะยุบอยู่ก็ได้เพราะว่า มันมาทางนี้เนาะ ผมกลัวว่า หัวจะยัง จะอยู่ต้นแม่นะครับ ก็เลี้ยงไว้นะฮะเผื่อท่านใดอยากได้อ่ะ ต่อมากันที่ฟอร์มกอนะครับนะฟอร์มกอเป็นใบไผ่เลยแหละนะครับใบไผ่ไผ่ใบป้อมนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ก็ มีหน่อด้วยเนาะ หน่อก็1หน่อหรือ2หน่อเนี่ยนะครับผมนะครับให้70 บาทนะครับผมนะครับลวดลายอย่างก็ บอกไม่ถูกจะว่าขนนกก็ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็เป็น แบบนี้นะครับผมนะครับ ไม่ใช่หลวงพ่อพูนนะครับเป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะครับ70 บาทนะครับผม70 บาทไม้ข้ามปี2ปีแล้วทิ้งใบไปเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ ก็ประมาณนี้นะประมาณหางไก่เลยเนาะ นะหางไก่ นะฮะ เป็นไม้กัดสี อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้นะครับ อันนี้เป็น อะไรนะเป็น ผมจำชื่อเขาไม่ได้ จะว่าขวัญสิริก็ไม่ใช่นะครับผมนะฮะ ผมตีเป็นลูกไม้ก่อนนะครับผมลืมชื่อ เขา <laughs> มีชื่อนะครับ หงดรุณนะครับผมหงดรุณนะฮะหงดรุณนะครับ70 บาทงานหัวไม้ปีเกือบ2 ปีแล้วนะครับอันนี้ก็หงดรุณนะครับนะหงดารุณ ผมมาเห็นต้นนี้ผมเลยนึกได้นะครับ นะเพราะอันนี้กัดสีจนแบบ เนาะกัดสีจนแบบสุกเลยนะฮะ นะใครที่ เล่นไม้ใบหอกนะครับผมนะหงดรุณนะครับผมกระถางละ70 บาทนะครับเป็นงานหัวนะไม้เกือบ2 ปีแล้วนะครับผมนะครับอยู่กับผม เดี๋ยวมา ถึงนี้บ้างนะครับ ใบหอกใบหอกนะครับใบหอกหวานๆ นะครับหลอดใหม่อยู่นี่นะครับ ครับส่งใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะแบ่งกระถางละ70 บาทนะครับเป็นงานหัวทั้งนั้นเลยนะ ครับ อ๋อ ครับเป็นลูกไม้นะครับผมไม่ใช่เพชรเจ็ดสีนะครับเป็นลูกไม้นะฮะแต่ก็มีเชื้อเพชรเจ็ดสี ครับแบ่งกระถางละ70 บาทนะครับผมทองอำไพ ทองอำไพกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ ไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับทองอำไพแบ่ง80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น for you นะครับ for you นะครับ for you นะ สวยๆนะครับ150 บาทไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ดารุมะนะครับผมดารุมะกระถาง6นะครับ150 บาทนะครับดารุมะนะครับ กระถาง6นะครับ150 บาทนะครับดารุมะ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บมันแผงครับ ต่อมาก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ลูกไม้ เป็นลูกอสงไขยนะครับผมเนี่ย รูหลอดใหม่นะครับมาลงหัวแล้วเนาะครับผม อยู่นานนะครับลูกไม้นะลูกไม้นะ แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทไม้หน้าใหม่ๆนะครับผมนะครับ คือเพิ่งจะเริ่มแบ่งนะครับ เลี้ยงจนใหญ่ ต่อมาก็เป็นลูกไม้ใบกลมนะครับผมด่างแบบนี้นะฮะ เป็นเม็ดชมพูนะครับ150 บาทลูกไม้ใบกลมนะครับผม ลูกไม้นะฮะขายกับโรสนะครับผมแต่เราไม่กล้าขายเป็นโรสแผงนะครับ นะ อันนี้ก็เป็น เหนือดวงแผงนะครับผมเป็นใบหอกนะครับใครยังไม่มีนะครับ ผมก็ได้มาต้นเดียวนะครับเดี๋ยวปล่อยนะครับไม้หัวใหญ่แล้วนะครับผมเหนือดวง150 บาทนะครับจะหายากนิดนึงผมก็ยังไม่เจอเลยนะฮะเพิ่งจะเจอแล้วก็เอามาให้ เป็นไม้ที่มีหูเป็นไม้ใบหอกนะครับผมไม้ที่มีหูนะฮะไม้หัวใหญ่ๆนะครับคุณลุงคุณป้านะครับผมใครที่ชื่นชอบไม้แบบสะโพกแล้วก็เป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับ100 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นกระถางนี้นะครับ ทรงใบแบบนี้นะ เป็นไม้เก็บทั้งนั้นเลยนะฮะเก็บลักษณะแบบไม่ได้ขายเขานานนะ พันนี้นะครับผม100 บาทนะครับผม ไม้หัวใหญ่เลยนะครับนะไม้หัวใหญ่ดูนะฮะความเข้มความดุนะครับ เป็นไม้ที่มีสะโพกนะครับ100 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเล็บมังกรเล็บมังกรนะครับใครสูญหายยุบไปนะครับเอาต้นนี้ไปนะครับนี่ก็ไม้หัวใหญ่นะครับผมนะฮะเพิ่งจะเริ่มแบบ เขาเรียกว่าเอาขึ้นจากแปลงแล้วก็มาปลูกนะครับ กระถางนี้ให้70 บาทนะครับเล็บมังกรก็เป็นไม้ที่สวยนะใบหอกสวยงามมากนะครับ ต่อมาก็ไม้เฮียชัยนะครับใบหอกนะครับ70 บาทนะครับ70 บาทนะฮะ ต่อมานี้เทวาอภิรักษ์นะเทวาอภิรักษ์ เนาะ ไม้เลี้ยงจนแบบ ไม่ได้ขายเขานะ ขาย90 บาทนะครับผมเทวาอภิรักษ์กระถาง5 ครึ่งนะล้นๆนะครับผมเทวาอภิรักษ์นะครับผม ต่อมาเป็นนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ นะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ค่อนข้างบ้ากับไอ้ ใบหอกนะตอนนี้ก็ งัดออกมาขายบ้างนะครับเพราะว่าเขาหัวใหญ่เราคงก็อยากให้แบ่งปันนะฮะ หลอดใหม่สวยจังเลยตัวนี้ เหลืองนะฮะ สวยมากเลยนะครับ ให้อยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับ80 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ใบหอกนะครับผม นะใบหอก งานหัวทั้งนั้นเลยนะครับกระถางนี้ให้70 บาทนะครับผม เทวาอภิรักษ์นี่แต่ก่อนโด่งดังมากเลยนะครับผมนะฮะ อ่ะต่อมาเป็น มณีนารานะครับผมนะครับ80 บาทนะครับมณีนารานะครับ80 บาทวันนี้ผมมามืดนะครับผมนะฮะ80 บาทนะครับผม ต่อมากระถางนี้ผมได้มาในนาม ตะวันฉายนะครับผมตะวันฉายนะครับนะตะวันฉาย150 บาทนะครับผมตะวันฉายนะครับ150 บาทโน้หน้าก็เกาะเกร็ดนะแต่เกาะเกร็ด นะตะวันฉายนะครับนะ โอ้ my god กระถางนี้เป็นไอ โชคล่ำซำพระเทวนะครับผมนะครับ70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับโชคล่ำซำพระเทว70 บาทนะครับ โชคล่ำซำพระเทวนะครับ70 บาทนะครับผม70 บาทนะฮะ มี2กระถางนะครับอีกกระถางนึงไปแล้วนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็น น้ำเมืองนนท์ใบกลมนะครับผมน้ำเมืองนนท์ใบกลม100 บาทนะครับผม100 บาทน้ำเมืองนนท์ใบกลมนะครับ ต่อมาก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับเป็นลูกของมงคลปฐมนะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับผม เพชรเจ็ดสีให้70 บาทนะครับกระถาง5นะครับ ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดเจน2นะครับเกาะเกร็ดเจน2วันนี้ให้90 บาทนะครับผม90 บาทกระถาง5นะฮะ ลูกไม้นะครับลูกไม้นะฮะลูกไม้ลูกรัตนเทพนะครับเป็นลายอึ่งนะครับ ใครต้องการเอาไปต่อยอดนะครับผมนะครับ หลอดใหม่เหลืองนะเห็นแต่ไกลนะครับ ครับกระถางนี้ให้100 บาทนะครับไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับ100 บาทนะครับ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้ คือแม่อุ้มฝักเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมแม่อุ้มฝักเป็นศิลาหุ้มทองนะครับ อาจจะแค่คล้ายหรือเหมือนหรือยังไงก็บอกไม่ถูกแต่จะเป็นไม้ด่างโทนด่างชมพูนะครับผมนะฮะนี่ก็หัวใหญ่แล้วแหละนะครับผมแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับ80 บาทนะครับนะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะฮะออกจะว่าเป็นใบกลมไม่ใช่นะเป็นใบไทยใบป้อมนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับนะ แบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับ กระถางนี้โอ้โหผมโคตรชอบมากเลยเขาเปิดสวยมากเลยนะฮะ เป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะลูกไม้นะฮะกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนี่ก็ลูกของอสงไขยนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่70 บาทนะครับผม70 บาทนะครับลูกอสงไขย ต่อมาเป็นไอ้ กิติมาศกระถาง